ทุกคนอยากเตือนใครที่คิดกำลังจะสร้างบ้านหรือ renovate บ้านอยู่ตอนเนี้ยอย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆนี้เด็ดขาด คือปู พื้นจะเสร็จทั้งบ้านแล้ว กระเบื้องขาด กระเบื้องขาดแค่ตรงนี้ แล้วความพีคคือโทรกลับไปหาซัพพลายเออร์ที่ผลิตกระเบื้องล็อตนี้ ปรากฏทุกสาขาคือไม่มี คือแบบหมดล็อต คือเขาจะเผาเป็นแบบล็อตล็อตเท่านั้น แล้วถ้าเราไม่ซื้อล็อตเผาเดียวเดิมกับเขาเป๊ะๆ กระเบื้องมันจะสีเพี้ยนทันที แล้วทุกคนคิดดู คือปูมาทั้งบ้านอะ คือเสร็จแล้ว เหลืออีล่ำอีเหลืออยู่ตรงนี้ เหลือแค่เนี้ย แล้วจะใช้กระเบื้องไหน ให้มันเข้ากับบ้าน ก็เลยเตือนเผื่อใครที่แบบจะคิดทำบ้านหรือว่า renovate บ้านอยู่อะอาจจะต้องเผื่อเรื่องการปูกระเบื้องไปสัก 1-2 กล่องจากขนาดบ้านนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เผื่อถ้ามีใครมีประสบการณ์หรือว่ามีอะไรอยากจะมาแชร์ ให้คนที่แบบเพิ่งเริ่มจะทำบ้านหรือว่า renovate บ้านอะให้เขาไม่พลาดอะฝากมาแชร์เพิ่มเติมกันในคอมเมนต์หน่อยนะคะ นี่ก็คิดหนักเหมือนกัน ถ้ามันหาไม่ได้อะยังคิดภาพไม่ออกเลยว่า น้องอีล่ำอีเหลือตรงนี้ จะเป็นกระเบื้องสีอะไร แล้วอันเนี้ยไม่ใช่อะไร อันนี้คือตอนที่ซื้อกระเบื้อง ตีเกินไปด้วยนะ คือแบบตีเกินไปหนึ่งกล่อง เออ แต่ว่าหนึ่งกล่องอาจจะน้อยไปที่ตีเกินไป ก็เลยเป็นบทเรียนค่ะที่อยากจะมาแชร์